กรุงเทพ 10 โมงเช้า อากาศสดชื่นแต่ความร้อนกำลังจะกลับมา ใครบางคนอาจคิดว่าเช้านี้อากาศดีสบายแต่อย่าลืมว่าอุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียสนี้อาจเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืมวางแผน ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครรายงานว่าพื้นที่กรุงเทพไม่มีกลุ่มฝนแต่ความชื้นสัมพัทธ์อยู่ที่ 75% ซึ่งอาจทำให้รู้สึกอึ้งอึกคึกกว่าที่คิดและนี่คือจุดที่น่าทึ่ง อุณหภูมิอาจเพิ่มสูงขึ้นในช่วงบ่ายทำให้การวางแผนการออกกำลังกายหรือกิจกรรมกลางแจ้งต้องระมัดระวังมากขึ้น หากคุณเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งอย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลาที่ร้อนสุดและนี่คือส่วนที่น่าสนใจ คุณคิดว่าอุณหภูมิ 28 องศานี้เย็นเกินไปหรือเหมาะสมสำหรับการออกกำลังกาย ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นเลย อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมผ่านทาง LINE และ MGR Online Application เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญอื่นๆที่อาจส่งผลต่อวันของคุณ https://grline.com/